วันนี้ผมก็จะมาสุ่มกาชา Black Swan ซึ่งอยากบอกว่าเกินคาดมาก แอบ spoil นิดๆ10 roll แรกประตูทองก็เปิดออกแล้ว ว่าแต่จะเป็นใครกันนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตูมตามช็อป ร้านขายไอดีดองโรที่บอกเลยว่าคุ้มมากเพราะเริ่มต้นแค่ 10 บาท มีทั้งเกม Genshin Impact Honkai Star Rail และเกมอื่นอีกมากมาย หากใครสนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ใต้คลิปนี้ได้เลย อย่าลืมนะครับไอดีดองโรราคาถูกและคุ้มต้องที่ตูมตามช็อป สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง tongkung ด้วยนะครับผม แล้ววันนี้ฮะผมจะมาสุ่มกาชา Black Swan นะครับผมเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เช่นเคยครับ อันนี้คือ ID ดองโลจากร้านตูมตามช็อป และนี่ก็คือ gem ที่ทุกคนเห็นอยู่ 25,000 ตั๋วเงิน 105 ใบ ตั๋วทอง 22 ใบนั่นเองนะครับผม วันนี้ผมจะมาสุ่ม Black Swan กันเนาะก็ไม่รู้ว่าจะได้เธอเมื่อไหร่จะหลุด rate หรือไม่นะฮะ บอกเลยว่าวันนี้ก็ อยากได้แหละ ผมก็อยากได้นะ Black Swan คือผมก็อยากได้ทุกตัวแหละ ตั้งแต่ทำคอนเทนต์นี้มันก็อยากได้ทุกตัว <laughs> โอเคนะครับ ไม่รอช้าไปสุ่มกันเลยดีกว่า เราไปสุ่มกันเลยดีกว่า แต่ก่อนอื่นเลย ขอสุ่มตู้นี้ก่อน ล้างเกลือก่อน 10 roll แรก ทองเลย เฮ้ย ไม่ได้ ต้องเกลือ จะได้มีทองในตู้ Black Swan ไป เริ่มแล้วนะ เริ่มแล้วนะ 3 4 let's go เฮ้ย แล้วทองเลยไง อะไรครับเนี่ย ผมไม่ได้ให้ทองไปทองในตู้ Black Swan สิเฮ้ย โอ้โห10 roll แรกทองเลย เกินไปมาก อ่ะ ใครเอ่ย 1 ใน 7 นั่นจะเป็นใคร ผมขอเดาว่าใบหลูนะ เพราะว่าผมไม่ได้ใบหลูในการทำคอนเทนต์นี้นานละ ใครอะโอ้ย แล้วใบหลูไง เนี่ย sense เรามันแรงนะ sense เรามันแรงมากเลยนะทุกคน ผมพูดอะไรออกมาเลยอะ อุ้ยตกใจ <laughs> เย้ แล้วก็คือได้เลยอะ10 roll แรกก็ออกเลยเหรอ บ้าบอมากอะสุ่มต่อ10 roll ถัดไปคงไม่แล้วแหละ เกลือซะ อันนี้เกลือละ ไปต่อฮะ20ไปอีกครับ โอเค แล้วรอบสุดท้าย อุ้ยนี้สามม่วงเลย แล้วรอบสุดท้าย โอเค เรียบร้อยแล้วฮะ เรียบร้อยละ มาละ เข้าสู่ตู้นี้กันบ้างนะ ขอแบบเมื่อกี้ได้ปะ10 roll แรกคือทองเลยอะขอแบบตู้เมื่อกี้ อ่ะ มาฮะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสุ่มกันแล้วนะครับ10 roll แรกทองเลย ไป ไม่ออกโถ่เอ้ย20 roll ไม่มา30ก็ยังไม่มาเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ ที่ตู้เมื่อกี้ดันมาเร็ว40 ยังไม่ออก50แล้ว สอบพิตตี้แน่เลยอ่ะ60และ70ครับมาเลยไหมหรือยัง ยังไม่มา สุดท้ายแล้วนะ80ไป อย่าหลุดนะขอร้องอย่าหลุด อย่าหลุด ขอร้องอย่าหลุดนะ <laughs> กลัวหลุดมากเลยเนี่ย โอ้ย71 72 73 74 75 76 77 78โอ้โหตกใจ79โอ้โห ลึกมาก80เย่ไม่หลุดครับ Black Swan เอาว่ะ แต่ลึกนะ ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ไม่หลุด สุ่มอะไรต่อดีทุกคนสุ่มไหลโคนไหมสุ่มไหลโคนนางดีกว่า10โลแรกออกเลยได้ไหม ออกเลย มาออกเลย ไม่ออก20โล ยังไม่มา30โล ก็ยังไม่มาโอ้โห3ม่วง40โล มาเลยไหม โอ้ยทำไมผมต้องลึกตลอดเลยเนี่ย50แล้วนะ50ไม่ออก60รอบหน้าแน่นอนรอบหน้าทองละ70แต่ว่าจะได้ไลท์คนประจำตัวหรือเปล่า อะ บ้าบอ70ยังไม่ออกอีกเหรอ เฮ้ย บั๊กปะเนี่ย เกมทำไมเกลือขนาดเนี้ย80แล้วนะ ปกติอะถ้าตู้ไลท์โคนนะทุกคนมันจะออกประมาณช่วง70ไงโอ้ผมว่าอันเนี้ยพอได้ปุ๊บอะน่าจะออกเลยแหละมา อย่าหลุดนะลึกขนาดนี้ห้ามหลุดนะกลัวหลุดมากเลยอะ อุ้ยแล้วมาเลยเห็นไหม เห็นไหม จริงๆสุ่มโลเดียวก็ได้แล้วเนี่ย โหเผื่อเบิ้ลไหมเนี่ยมีเบิ้ลไหมเนี่ย ไม่น่าแล้วล่ะถ้าขนาดเนี้ย เรียบร้อยนะฮะ เย้ อ่ะหลังจากที่เราได้ทั้งตัวละครแล้วก็ไลท์โคนไปแล้วนะครับคราวนี้เราจะมาสุ่ม ตู้ถาวรกันบ้างนะฮะสวิตช์ไปตู้ถาวรก่อนนะครับโอเคไม่รอช้าฮะเริ่มเลยดีกว่า10โลแรกทองเลยปะ ไม่ใช่โอเค20โล ยังไม่มา30โล ยังไม่ออก40 ยังไม่มา50ก็ยังไม่มาสอบพิตตี้แน่เลยตรงนี้60อุ้ยทำไมขึ้นอย่างนี้ล่ะ อุ้ยมาแล้วมาแล้ว เอาละ เอาละ จะได้ light cone หรือว่าตัวละคร แต่ใจหนึ่งก็อยากไปทาง light cone นะ ถ้าตัวละครขอใครก็ได้ที่ไม่ใช่ใบหลู ไป 4 5อุ้ยตกใจ6 7 8 9และโอ้ยตัวละครจือผาดโอเค ได้อยู่นะ ได้อยู่นะออกเร็วอยู่นิดนึงไปต่ออีก20โล โอเค เกลือ หมดแล้วนะฮะ เรียบร้อย ทีนี้ทุกคนผมอยากจะมาสุ่มตู้ตั้นเหิงกันบ้างนะครับเพราะว่าเราได้ทั้งBlack Swan ไปแล้วแล้วก็ได้ light cone ประจำตัวเขาไปแล้วนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาสุ่ม ตั้นเหิงกันบ้างนะทุกคนนะป่ะเริ่มเลยก็ไม่คาดหวังแต่ถ้าออกก็ดี10โลแรกเฮ้ยทองเลยเหรอ เวอร์มากทุกคน เนี่ยไม่คาดหวังนะเนี่ยจริงๆ เวอร์มากอ่ะคือ10โลแรกทองเลย อะไรอ่ะ คุ้มแล้วนะ ไอดีนี้คือคุ้มมากเลยนะเนี่ย <laughs> โอเค จะหลุดหรือเปล่า นั่นไงเฮ้ยได้ไงโอ้โหไม่หลุดด้วยอ่ะโหดวงดีจัดโอ้โอเคเลย โหดวงดีจัดอ่ะทุกคน เกินไปมากอ่ะ ไม่คิดว่าจะได้เนี่ย อ่ะในเมื่อขนาดนี้เราก็ต้องมาสุ่มตู้ light cone ของต้านเหิงด้วยละกันเพื่ออาจจะฟุกออกแบบเมื่อกี้อีก10โลแรกมาเลยไหม ไม่มาแล้วถ้าได้ก็คือเวอร์มากไอดีเนี่ยคือเวอร์มากอ่ะ20โล แล้วรอบสุดท้ายแล้วนะ30โล โหถ้าได้นี่คือเวอร์ไปอ่ะสุ่มเทละ1นะทุกคน โอเคเกลือ เกลือ เกลือและ โอเคม่วงนะฮะ แถม เรียบร้อยนะครับและนี่ก็คือสิ่งที่เราได้มานะฮะที่เราสุ่มกันไปเฮ้ยคุ้มมากเอาจริงๆดูทุกคนดูตัวละคร5ดาวเยอะมากนะ คุ้มแล้วอ่ะไอดีนี้คือคุ้มมากๆเลยอะเนี่ยแล้วแถมยังได้ทางด้านของ light cone ด้วยนะครับ นี่โอ้โหได้ light cone ประจำตัวเขาด้วย คุ้มสุดๆ เป็นไงกันบ้างครับทุกคน โอ้โห บอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะฮะ แล้วก็เช่นเคยครับ ถ้าใครอยากได้ ID นะครับ วิธีการร่วมสนุกก็คือดูกติกาที่ใต้คลิปนี้เลยนะฮะ แล้วก็ไปร่วมสนุกกันได้เลยนะครับ วันนี้ผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับ ถ้าชอบ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปสนุกๆมาถึงแล้ว วู้ฮู้